สวัสดีชาวราชผีกันด้วยนะครับทุกท่านเลยนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Phasmophobia กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ ช่วงนี้ ไม่ใช่ Phasmophobia ดิ วันนี้ก็จะมาเล่น แมป Specter กันอีกแล้วนั่นเองฮะก็วันนี้ช่วงนี้เล่นบ่อยเพราะว่า เนื่องจากเสียดายรถตู้ที่เคยซื้อไปฮะเลยคิดว่าจะกลับมาเล่นกันสักหน่อยเนาะ ก็ น่าจะเป็น stream สุดท้ายแล้วมั้งฮะสำหรับ Specter นะฮะสำหรับวันนี้นะ เพราะพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยน map แล้วฮะไม่ต้องห่วงฮะผมรู้ว่าคนดูเริ่มเบื่อกันแล้วนะฮะ โอเค ผมสัมผัสได้ฮะว่าคนดูเบื่อกันมากๆเลยตอนนี้นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวไม่ต้อง คืออีกแป๊บเดียวผมก็จะเปลี่ยน map แล้วแหละ คือผมอยากถามว่าเพื่อนๆชอบโจโจ้กันไหมเพราะว่าผมอาจจะ stream map โจโจ้อะไรแบบนี้นะฮะอย่างอริสัตเดย์อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ชอบเล่นอริสัตเดย์เป็นพิเศษเลย ถ้าเกิดว่าเป็นพวกคลิปถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบว่าโจโจ้อะไรแบบเนี้ยผมก็จะได้ทำคลิปอะไรออกมานะฮะที่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าผมทำการใช้คลิปอยู่นะครับ ผมค่อนข้างที่อยากถามใครหลายคนว่าอยากให้ผมเล่นโจโจ้ไหมเพราะว่ากลัวว่าพอเล่นโจโจ้ปั๊บหลายคนก็จะ ค่อนข้างเบื่อแล้วนะฮะ ไม่สิ คนส่วนใหญ่ ไม่ คือผมเข้าใจแหละว่าหลายๆคนอีสวัสดีครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเบื่อแล้วล่ะสำหรับ Specter ฮะก็ใช้คลิปด้วยนะถ้าเกิดว่า คนดูวันนี้แตะ15คนได้ผม ค่อนข้างที่จะอยากเปลี่ยน map ผมขอคนดู15คนแล้วกันฮะวันนี้ไม่เอาอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเอาคนดู15คนก็พอฮะระหว่างเยอะไม่ได้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราปรับเดี๋ยวนะผมว่าผมปรับกราฟิกแล้วนี่ classic jump scare ผมปิดไปเลยละกันเอ้ยไม่เปิดเลยด้วยกัน อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร classic mode ผม ไอ้นี่ฮะว่าก็ music ปิดเอาไว้แล้วเนาะ โอเคฮะวันนี้คนดู6คนด้วยนะครับคนอื่นล่ะวันนี้คนอื่นยังไม่มาครับผมสามารถเข้ามาเล่นกันผมได้กันนะครับไม่มีใครคุยด้วยเลยหรอยังไม่มี ก็ ช่วงนี้นะคนดูสามารถเข้ามาเล่นกันด้วยนะคะคุณออมมานะฮะเจ้าเดิมเจ้าเก่าคนเดิมคนดีฮะ ก็แนะนำฮะให้รีบเข้ามากันในตอนนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขายังไม่มาจะยังไม่มีใครมาแย่งทุกคนทั้งนั้นนะฮะ และถ้าเกิดว่าทุกคนค่อนข้างที่จะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องการ donate มากๆเลยนะครับผม จะเอาไป ฟอร์มกินดูนะครับเฮ้ยหยอกหยอกหยอก ไม่ได้หิวขนาดนั้นฮะโอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะเพื่อเป็น spoil ไม่ต่อละโอเค เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาและคนดูเบื่อกันนะครับเราก็จะทำการ เริ่มกันเลยละกันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับเอางี้ผมถามก่อนใครจะเล่นบ้างฮะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นผมก็จะรอเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเล่นผมก็จะไปกันเลยละกันนะฮะ โอเคกด add ทำไมมันช้าๆมันดูกระตุกกระตุก 1 2เซนดีดีโซดา3อันไอ้มันกระตุกกระตุกฮะ ไม่แน่น่าจะเซิร์ฟ ping เซิร์ฟนี้น่าจะ ping โอเคโอเค ping จริงแหละดูจากสภาพโอเค เย่มีมาแล้วงั้นเราเริ่มกันไปก่อนเลยกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียอ้อลืมเลือกด่าน แย่ละอะฮะ เดี๋ยวเอา medium แล้วกันเนาะแล้วก็ Family Home เหมือนเดิม warm warm ไปฮะ warm warm ฮะรอบนี้ไม่ได้หนักไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรมากครับแล้วก็วันนี้นะฮะขอคนดู15คนนะครับฝากแชร์คลิปกันด้วยเยอะๆนะครับผม คนดู15ผมพอใจแล้วแหละจริงๆไม่ต้องการเยอะกว่านี้นะฮะ เราเห็นหลายๆคนชอบมาดูย้อนหลังนะ ใช่ ถ้าผมไม่ได้เปิดดูย้อนหลังเอาไว้นี่ผมบอกเลยว่าคนดูหายเกลี้ยงอ่ะ อุ้ยทำไมมันแหลกอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไปปรับผิดอัน นี่ผมไปปรับผิดอัน สวยงาม ไปด้วยความไวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายระบบเกมนี้นะฮะ ระบบเกมนี้นะครับก็จะเป็นการให้เรานะฮะไล่หาผีครับก็จะมีแต่ละด่านไปด้วยกันนะฮะก็จะมีด่าน E ก็จะมีโหมดด้วยนะก็คือ easy medium hard แล้วก็ insanity insanity นะครับจะต้องใช้การเติมเอานะซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ100กว่า Robux กูคิดจะละ ก็เมื่อกี้นะคะคือ EMF นะคะถ้าเกิดว่าเจอมันที่2นะฮะก็รู้ได้เลยนะครับว่าตรงนั้นนะฮะมีผีอยู่นะฮะ หวังว่าวันนี้นะครับ stream ของเรานะครับจะไม่กระตุกนะฮะล่าสุดนะครับก็จะมีคนโดน ghost event ไปแล้วตรงนี้ก็คือ quest ฮะอันนี้คือชื่อผีนะฮะชื่อผีชื่อว่าโทนี่ไพรส์นะฮะหรือเปล่าอันนี้คือ quest ฮะมีน้ำดำมีโดนผีหลอกซึ่งเราทำเสร็จไปแล้วแล้วก็มี อากาศติดลบโอเคฮะอากาศติดลบนะฮะก็คือ freezing ฮะสามารถวัดได้จากเครื่องวัดอุณหภูมิปกติเลย แล้วก็จะมีไฟล์ extra โอเค เราจะเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปฮะ แนะนำว่าใครที่เริ่มเล่นควรซื้อเทียนเอาไว้ด้วยก็ดี เผื่อไฟดับแล้วเราไม่กล้าไปเปิดก็เราก็สามารถวางเทียนได้เนาะ เทียนมีจะประโยชน์ในระดับหนึ่งฮะสำหรับผม และเกมนี้ความเก่าของมันก็คือเราเป็นมนุษย์ยางยืดนะฮะ สามารถวางเทียนระยะไกลได้ด้วย โอเค มันเปิดน้ำดำ อันนี้ขออนุญาตเงียบแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ก็คือ ตอนนี้ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเจอแบบว่าเอ้ยทำไมผมเข้ามาแล้วหลักฐานไม่มีเลยครับ อันนั้นคือเซิร์ฟ bug นะฮะ รับรู้ไว้ได้เลยนะฮะว่าเซิร์ฟ bug เนาะ แล้วก็ให้ทำการเดาจากนิสัยผีก็ได้ฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าเราจะเจอ โอเคฮะ ตอนนี้ฮะ quest เสร็จหมดแล้ว โอเค จบไปได้ด้วยดี คือต่อให้เราตอบผีไม่ถูก แต่เรามี quest เราก็จะ ค่อนข้างที่จะสะดวกขึ้นผมว่าผมไม่เอา motion sensor ไปก่อน ผมเอาไม้กางเขนไปก่อนดีกว่า มี orb นะฮะ orb นะฮะ จะเป็น Phantom กับ Yurei แล้วก็ Mare นะฮะ พวกนี้ดุดุกันทั้งนั้นนะฮะ EMF นะฮะ หา EMF ครับ หา Spirit Box นะฮะ EMF Spirit Box นะครับ EMF Spirit Box นะฮะ แล้วก็ EMF Spirit Box Writing ครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าคำสั่งอุ้ยยังอยู่ยังอยู่คำสั่งยังอยู่ ไม่ตอบแฮะ How old you ผมไม่รู้แล้วว่าผมพิมพ์ถูกหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่ง How old you ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างรุนแรง ไม่ตอบซะด้วย โอ้โห หัวใจเต้นแรง เอาอีกแล้วเหรอ stream lag อีกแล้วอ่ะ เอ๊ะช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ lag อีกแล้ว ต้องขออภัยด้วยฮะ ให้ผมเดาไหม ผมเดาว่าเป็นแหม่ เฮ้ยเดี๋ยวมันปิดประตู ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นแม่นะฮะ เอาจริงผมตั้งใจว่าจะเล่นอีกเกมหนึ่งฮะ มันเป็นเกมที่คล้ายๆ Specter เลย โอ้มันแหลกเหลือเกิน เฮ้ย stream มันเป็นอะไร ผิดฮะ Phantom โอ้โห โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอออกเข้า ผมขอ ทำการรีเน็ต แป๊บนึงนะฮะทุกคน ผมต้องแชร์เน็ต 4G ซะแหละ โอเค ผมอย่างชอบ อุ๊ย